ช้างป่าก็ควรจะอยู่ในป่าแต่ปรากฏกลายเป็นช้างน้ำไปแล้ว เพราะอะไรถึงว่าแบบนี้นะคะก็หลายคนก็แตกตื่นกันค่ะเมื่อปรากฏคลิปช้างป่าสองตัวว่ายน้ำข้ามโขงว่ายจากฝั่งไทยไปฝั่งลาวค่ะโดยอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาตินี่เลยคลิปนี้กำลังว่ายเลยจะไปแล้วจะไปลาวแล้วเนี่ยนะคะ
นี่
ทางคุณอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบอกว่าหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวได้รับการประสานจากฝั่งสปป.ลาวนะคะแจ้งว่าพบช้างป่าสองตัวข้ามมาจากฝั่งไทยที่อำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬใกล้เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวไปขึ้นฝั่งสปป.ลาวที่บ้านขอนขว้างเมืองปากกระดิ่งช่วงเช้าตรู่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์หลังจากนั้นก็หายไปขึ้นไปบนภูเขางูเบื้องต้นนะคะทางการลาวก็ได้ประสานให้ทางป่าไม้เมืองปากกระดิ่งแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่และให้ระวังแล้วก็ติดตามการเคลื่อนที่ของช้างป่านะคะสำหรับการว่ายน้ำข้ามโขง ของช้างป่าเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะว่ายจากไทยไปลาวจากลาวมาไทยอ่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะคะ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยข้ามไปอ่ะเขาไปหาของกิน
ครับ
ก็มีหลายครั้งเลยค่ะที่บางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดการบาดเจ็บจากการถูกทำร้ายจนมันต้องหนีเอาตัวรอดค่ะซึ่งสาเหตุที่สร้างความกังวลให้กับชาวบ้านทั้งสองฝั่งก็คือเส้นทางเข้าป่าอนุรักษ์อ่ะมันเป็นป่าชุมชนมีคนอาศัยอยู่นะคะ
อ่าก็เดี๋ยวก็จะกระทบกับการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนด้วยนะคุณผู้ชมครับ